ครับเราก็ทำการดึงผ้าเดิมนะออกมาได้เลยนะครับ ผมก็จะขยับให้มันได้ลายมันก่อนนะนะมันจะเข้าไปเองนะเห็นปะ เนี่ยเข้าไปแล้วนะนะครับ เราก็ค่อยๆดึงนะทีละมุมนะ นี่นะครับผมให้ดูตอนนี้ก็คืออัดเข้าไปเสร็จแล้วนะสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะวิธีการเปลี่ยนมุ้งลวดที่มันขาดนะครับผมนะครับผมเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้นะเพราะว่ามุ้งลวดตัวนี้นะครับมันจะติดอยู่ตามประตูหน้าต่างที่เอาไว้กันยุงนะครับเนี่ยอาการก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยของผมมันขาดเห็นปะมันจะชอบขาดตามขอบแบบนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตให้ดูว่าเปลี่ยนยังไงทำยังไงใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับยังไงก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะแนะนำนิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีมุ้งลวดแบบนี้หลายๆบานนะนะครับให้เราไปเช็คหมดเลยนะว่าเฮ้ยมันมีบานไหนที่มันขาดบ้างนะแล้วเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสมมุติว่าอย่างเงี้ยของผมเนี่ยเป็นบานเนี้ยบานเล็กนะครับเป็นประตูบานเล็กเนี่ยที่มันขาดอยู่นะนะครับแล้วถ้าเราไปเจอ บานใหญ่หมายถึงว่าเป็นมุ้งลวดบานใหญ่อะที่ใหญ่กว่าประตูบานเนี้ยนะครับ แล้วมันขาดมุมเหมือนกันน่ะนะครับเราก็สามารถเอามุ้งเก่าเนี่ยมา ทำการใส่กับประตูเล็กได้นะนั่นหมายความว่าเราจะประหยัดผ้ามุ้งลวดไปด้วยนะครับผมสมมุติว่าของผมเนี่ยมันขาดตรงนี้นะเป็นบานเล็กนะครับครับแล้วที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเป็นบานใหญ่นะซึ่งบานใหญ่อันเนี้ยเดิมเนี่ยมันขาดนะแต่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับเนี่ยจะสังเกตว่าเนี่ยมันตึงไปหมดเลยนะนะครับเนี่ย ถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบานเก่านะนะครับอันนี้เป็นผ้าเก่าที่ผมรื้อออกมาแล้วผมเก็บไว้นะผมไม่ได้เอาไปทิ้งนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงที่มันขาดนะเดี๋ยวก่อนนะขอคีย์แป๊บนึงนะครับเนี่ยอันนี้คือบานใหญ่เลยนะครับเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันมีรอยขาดนะนะครับตามขอบเห็นปะเนี่ยอันนี้ก็ขาดเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยขาดเหมือนกันเห็นไหมนะครับเนี่ยก็ขาดเห็นปะแล้วก็ข้างล่างขาดนะไหนนี่เดินเตะนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าบริเวณตรงกลางเนี่ยนะครับ มันสามารถเอาไปมุงในส่วนของบานเล็กได้นะคือผมกำลังจะบอกว่าให้เราเช็คก่อนว่าของเราเนี่ยมันขาดบานไหนและมีบานไหนที่ต้องเปลี่ยนบ้างนะครับเพื่อที่เราจะเอาตรงกลางของบานใหญ่เนี่ยไปใส่กับบานเล็กได้เราก็จะประหยัดผ้ามุ้งลวดอันนี้ไปอีกนะส่วนเพื่อนๆท่านไหนจะไม่เอาของเก่ามาใช้ก็ได้นะครับจะไปซื้อใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่นะของผมเนี่ยคือเนื่องจากของเดิมเนี่ยมันเป็นไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์เนี่ยมันถ้ามันไม่มีรอยฉีกเนี่ยมันไม่ขาดนะนะครับแล้วมันก็ทนมากนะครับให้เราถอดอันเก่ามาแล้วก็ไปล้างแบบนี้นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเนี้ยไปขึงบานเล็กส่วนขนาดของมุ้งลวดเขาจะมีให้เลือกเลยนะครับเราต้องการเปลี่ยนบานไหนเราวัดความกว้างให้เรียบร้อยก่อนครับแล้วก็ความยาวแล้วเราก็ไปสั่งซื้อได้เลยนะครับผมนะครับแล้วก็จะมียาง ยางอัดมุ้งลวดนะนะครับถ้าเกิดยางของเก่าเนี่ยมันไม่เสียมันไม่ขาดนะก็ใช้ของเก่าได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไปก็คือในส่วนของเครื่องมือที่เราต้องใช้นะว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับผมนะครับแต่ผมขอไปถอดประตูบานเล็กมาก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น มุ้งลวดบานเล็กนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันเล็กกว่าเจ้าบานตรงนี้ที่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำการรื้ออันนี้ออกนะครับอันนี้ผมถอดประตูมาแล้วประตูมุ้งลวดตัวนี้มันจะมีสลักอยู่ก็เราดึงสลักแล้วก็ ยกประตูออกมาได้เลยนะครับนะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้จะเป็นแบบนี้ครับมันจะมีเหล็กกดมุ้งลวดนะนะครับ ตัวนี้กับเป็น เหล็กปลายแหลมแบบนี้นะเอาไว้งัด นะครับงัดยางมาออกมาจากร่องนะมันจะมียางนะอยู่ที่ร่องมุ้งลวดตรงนี้เราก็เอาเหล็กปลายแหลมอันนี้งัดออกมานะครับ โอเคก็ใช้แค่นี้แล้วก็จะมีผ้านะครับผ้ามุ้งลวดแค่นั้นเองนะครับผมครับโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะทำการถอดมือจับออกก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะเนาะเวลาที่เราใช้เหล็กกดยางอัดมุ้งลวดเข้าไปเนาะนะครับ โอเคแล้วก็ดึง ออกมาให้ครบสี่มุมเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็ดึง ยางอัดออกมาหมดแล้วนะนะครับตอนนี้เราสามารถเอาเจ้าตัวมุ้งลวดออกมาได้แล้วนะครับนี่นะนะครับ ดึงมาให้หมดเลยนะครับใครที่จะใช้ของเดิมก็ให้เก็บเส้นเดิมไว้นะครับแต่ของผมเดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่าเพราะผมซื้อมาแล้วนะครับอันนี้ครับเราก็ทำการดึงผ้าเดิมนะออกมาได้เลยนะครับ เนี่ยพอเราดึงมามันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีหน้าต่างบานเล็กนะ นะครับที่มันเล็กกว่าเจ้าประตูบานนี้นะก็สามารถเก็บมุ้งลวดไฟเบอร์เนี่ยเก็บไว้ไปใช้กับหน้าต่างบานที่เล็กกว่านี้ได้อีกนะเพราะว่าเวลามันขาดมันขาดแค่ข้างๆนะครับเนี่ย นะครับมันขาดแค่ข้างๆเราสามารถเอาตรงกลางไปใช้ได้อีกนะครับก็เดี๋ยวผมจะม้วนเก็บแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะเอาไปล้างก่อนนะครับ เพราะมันไม่ได้ขาดตรงกลางอ่ะ เนี่ยมันขาดแต่ข้างๆนะครับเนี่ยมันขาดแต่ตรงนี้นะครับ มันขาดแต่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการล้างแล้วเดี๋ยวผมจะเอาตรงกลางมันเก็บไว้ใช้ต่อนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็เอาผ้าของประตูบานเก่าอ่ะมานะครับ นี่นะเอามาขึงได้เลยนะ ครับ มันก็จะพอดีอ่ะ เนี่ยครับอันนี้เป็นผ้าของประตูบานตรงนี้นะนะครับเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันมีพื้นที่บริเวณตรงกลางเนี่ยนะครับที่เราสามารถใช้งานได้เห็นปะนะครับผมก็จะจัดนะครับให้มันได้ตำแหน่งก่อนนะเพราะว่าตรงนี้มันขาดนะเราไม่ใช้อยู่แล้วนะครับผมก็จะเลื่อนให้มันอยู่ประมาณตรงกลางแบบนี้นะครับ เลื่อนไปนิดนึงแล้วผมจะเอาตัวนี้แบบนี้นะ มาล็อกไว้ก่อนนะครับแบบนี้ด้านหนึ่งนะมุมแรกเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับแต่พยายามดูลายของผ้าให้ดีนะครับให้มันขนานกับตัวขอบประตูเนาะหรือว่าเพื่อนๆจะเอาหนีบไว้มากกว่าหนึ่งตัวก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้นำไปประยุกต์ใช้กันได้นะเนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาตัดตรงนี้นะตัดเอากรรไกรตัดตรงนี้ปุ๊บนะครับตัดตรงนี้นะครับ เพื่อที่เวลาที่เรากดมุ้งลวดลงไปมันจะได้มีพื้นที่ให้ตรงนี้มัน ขยับขยายได้นะครับนี่นะตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาเอายางเดิมนะมาใส่ก็ได้หรือใครจะใช้ยางใหม่ก็เอายางใหม่นะมาวัดแล้วก็ทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากมุมตรงนู้นก่อนนะครับโอเคเริ่มกันเลยครับโอเคครับผมก็จะมา วัดไอ้นี่นะเจ้าตัวยางอัดนะให้ได้เท่ากับขนาดเดิมของเขานะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เพราะว่ายางเก่ามันใช้มาหกปีแล้วนะครับมันก็จะแข็งนะแล้วผมจะเปลี่ยนใหม่ วัดไปเลยครับ ตัดเกินมานิดนึงนะครับ นี่นะครับแล้วก็เอาเส้นใหม่เนี่ยเข้าไปกดได้เลยนะนะครับโดยการที่เราใช้ตัวนี้นะตัวนี้เขาเรียกว่าเหล็กอัด เหล็กอัดยางมุ้งลวดนะครับมันจะมีด้านที่เป็นโค้งๆอยู่ให้เราใช้ด้านนี้ก่อนนะนะครับแล้วเดี๋ยวด้านนี้เราค่อยไปไล่ทีหลังนะครับ นะครับถ้าเราใช้ด้านนี้มันจะรีดง่ายนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็ผมก็ขออนุญาตใช้เท้าเหยียบไว้ก่อนนะนะครับผมก็จะตัดมุมนะครับ ตัดแล้วนะตอนนี้ นะครับ ตัดที่มุมตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะเอายางอัดเข้าไปใส่เนาะนะครับเราใช้ยางเส้นใหม่ได้เลยนะครับผมก็จะเอายางอัดอันนี้เริ่มอัดตั้งแต่มุมเลยนะตอนนี้ผมตัด ตัดมุมออกมาแล้วนะครับผมนะครับผมก็จะดึงนิดนึงนะครับแล้วเราก็ดูลายนะครับลายของผ้าเนี่ยให้มันขนานกับตัวโครงนะ นะครับ เวลาเราใส่ยางอัดนะครับเราต้องใส่ด้านที่เป็นสีดำตรงนี้เข้าไปนะนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เราทาบไปก่อนได้นะครับแล้วเราก็ดึงผ้านะครับเราเอามือนะครับดึงผ้าไว้นิดนึงได้นะอย่างนี้นะดึงให้มันพอตึงนะครับ จะได้ไม่หย่อนเนาะนะครับ แล้วเราก็เอาที่กดนะนะครับมาเริ่มกดได้เลยนะครับ นะมันจะเข้าไปเองนะเห็นปะ เนี่ยเข้าไปแล้วนะนะครับ เราก็ค่อยๆดึงนะทีละมุมนะครับเนี่ย ค่อยๆไล่อ่ะ ไอ้มุมแรกเนี่ยมันจะไม่ยากครับไอ้มันจะมันจะไป เอ่อต้องใช้ความละเอียดนิดนึงในฝั่งตรงข้ามเพราะเราต้องดึงผ้าให้มันตึงครับ ค่อยๆไล่มันก็จะเข้าไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมก็ทำเสร็จไปด้านนึงแล้วนะไอ้เจ้าเครื่องมือตัวนี้นะมันจะทำให้เรากดยางนะครับอัดขอบเนี่ยเข้าไปได้ง่ายนะนะครับไม่งั้นเนี่ยบางทีมันแน่นมากนะถ้ามันไม่มีตัวประคองแบบนี้นะครับมันจะก็จะไถไปข้างๆแล้วก็ทำให้มันขาดนะนะครับก็ใช้เป็นเครื่องมือช่วยมันก็จะไวเนี่ยเห็นไหม นะครับ สวยเลยนะครับโอเคก็เหลืออีกสามด้านเดี๋ยวเราทำตรงนู้นอีกสามด้านก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับต่อมาในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งตรงตรงนี้เราสามารถใช้มือนะครับดึงผ้าได้เลยนะดึงให้พอตึงพอประมาณนะอย่าไปดึงแบบจนตึงมากนะครับเดี๋ยวมันจะเวลาเรากดปุ๊บมันจะขาดนะครับผมเราให้ดึงพอพอดีพอดีเนาะให้แบบท้องของลายผ้าเนี่ยมันไม่แอ่นแค่นั้นเองนะครับผมนะครับก็ผมก็จะตัดเหมือนเดิมเนาะตัดแค่นี้เนาะนะครับแล้วก็ผมก็จะเริ่ม เอายางอัดขอบเข้าไปที่มุมตรงนี้ก่อนนะเพื่อที่เวลาเรากดยางอัดขอบเข้าไปนะครับผ้ามันจะได้ตึงเนาะนะครับนะครับ เดี๋ยวพอเรากดยางอัดขอบเข้าไปมันก็จะตึงเองนะครับ ใช้มือกดไปก่อนนะ ให้ยางมันเข้าร่องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้ลูกกลิ้ง รีดอีกทีก็ได้นะครับ นี่นะครับผมให้ดูตอนนี้ก็คืออัดเข้าไปเสร็จแล้วนะนะครับ อีกด้านหนึ่งนะ นะครับเอ่อด้านตรงนี้นะครับ เราใช้มือกดเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยเอาตัว อัดยางอัดมุ้งลวดเนี่ยกดเข้าไปเนาะนะครับ ตรงนี้นะครับ เดิมเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมมีปัญหาคือตรงนี้มันชอบขาดใช่ไหมผมก็เลยตัดผ้านะครับ มาซ้อนเข้าไปเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ เพื่อเวลาที่เราเอามือไปโดนเนี่ยนะครับ มันจะได้มีผ้าตรงเนี้ย กันไว้สองชั้นเนาะนะครับ ใครไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้ผมมันเป็นจุดอ่อนของมุ้งลวดผมที่มันขาดบ่อย ผมก็เลยทำตรงนี้ไว้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเหลือแต่ข้างล่างตรงนี้ กับข้างบนตรงนี้สองฝั่งก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการอัดยางเข้าไปเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะนะครับ ทีนี้เราก็เอาคัตเตอร์นะไปกรีด ด้านข้างนะ ด้านข้างก็คือตรงนี้นะครับ กรีดอย่างนี้นะกรีดเข้าไปด้านข้างแบบนี้ อย่าไปกรีดตรงตรงที่เรายึดฝั่งที่มีมุ้งลวดข้างในนะ ให้กรีดข้างนอกตรงนี้นะนะครับ แบบนี้เนาะนะครับ กรีดแล้วก็เลื่อนลงมาได้เลยนะครับ เนี่ย เพราะว่าเราจะเอาส่วนเกินที่เราไม่ใช้ออกนะครับ นี่ ผมทำให้ดูข้างนึงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะ ไปทำทุกรอบเลยนะ ทุกด้านเลย นะครับ เราก็ดูว่ามันติดตรงไหนแล้วก็กรีดออกมานะครับ เพราะเราไม่ใช้แล้วนะครับ ตรงนี้ เนี่ยมันก็จะหลุด ครับ เนี่ยกรีดออกมาเลยครับ เรียบร้อยแล้ว แค่นี้ครับ เห็นไหมครับ ก็คือเราต้องตัดส่วนเกินอันนี้ออก แล้วก็ทำเหมือนกัน อีกสามด้านตรงนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่เดิมที่มันขาดตรงนี้หายแล้วนะครับ แล้วผมก็เสริมเข้าไปอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างหลังนะ เวลาเรามือเปิดตรงเนี้ย มันจะได้ไม่ไปจิ้มแล้วก็แบบ ขาดง่ายนะครับ ก็คือว่าตรงนี้เวลาที่มันขาดเพราะว่าคนเอามือมาตรงนี้แล้วก็จิ้มนะครับ ผมก็เลยซ้อนผ้าเข้าไปนิดนึงนะตรงนี้นะครับ หรือใครจะไม่ซ้อนก็ได้นะ แต่นี่คือผมทำเป็นไอเดียเฉยๆนะครับ แล้วลองใช้ดูว่ามันจะทนกว่าเดิมไหมเนาะนะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตึงเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเห็นไหมตึงเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ดีทีเดียวนะ ก็ลองดูนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เจอปัญหาเหมือนผมอยู่นะครับ ก็คือใช้เป็นนานๆเนี่ยแล้วมุ้งลวดมันขาดเนาะนะครับ ก็เอาวิธีนี้ไปทำการเปลี่ยนซ่อมได้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ ฝากกดติดตามช่องสักนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว สวยเลยเห็นปะนี่